หนุ่มเอ๊ะติดโควิดทั้งครอบครัวล่าสุดนี้เชื้อลงปอดลูกสองคนแล้วล่ะค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่กระจายไปทั่วทั้งประเทศไทยค่ะ เป็นการสร้างความลำบากให้แก่พี่น้องคนไทยทั่วทั้งประเทศเลย จากกรณีนี้นะคะเป็นนักร้องดังจากค่ายมีเรคคอร์ดค่ะ หนุ่มเอ๊ะจิรากรแจ้งข่าวว่าเจ้าตัวและครอบครัวนั้นติดโควิดกันทั้งสามคน ล่าสุดนี้ผลตรวจลูกๆทั้งสามคนของหนุ่มเอ๊ะออกมาแล้ว โดยระบุว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งสามคนเลย ตอนนี้เนี่ยทุกคนได้รับการรักษาอยู่ในการดูแลของแพทย์ เบื้องต้นรักษาตามอาการ ขณะที่นักร้องดังเองก็มีไข้อ่อนๆ จมูกได้กลิ่นไอเล็กน้อย ส่วนภรรยามีไอแล้วก็มีไข้หนักมาก และพบว่าทั้งหมดติดสายพันธุ์เดลต้า ซึ่งจากการเรียบเรียงไทม์ไลน์แล้วแม้จะไม่ได้พบเจอกลุ่มเสี่ยงเลย แต่คาดว่าน่าจะได้รับเชื้อมาจากคุณย่าของภรรยาที่มีอาการเป็นไข้ แล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยตอนนี้คุณย่าปกตินะ ทุกอย่างมีไข้ขึ้นในสองวันแรกเท่านั้น พอได้พูดคุยสนทนากับคุณย่า ซึ่งพักที่บ้านอีกหลังหนึ่ง แต่มาหาหลานๆในทุกๆวัน คุณย่าแจ้งว่าท่านน่ะได้ไปตลาดสดหน้าหมู่บ้าน แค่เพียงแป๊บเดียวเท่านั้นเอง หลังจากที่ทราบผลก็ทำการตรวจเบื้องต้นด้วยการสวอปให้กับคุณย่า ผลคุณย่าก็คือเป็น positive ต่อมาได้มีการแจ้งถึงความคืบหน้าการตอนนี้หนุ่มเอ๊ะเองมีอาการไข้อ่อนๆนะคะ ไม่มีน้ำมูก ได้รับกลิ่นปกติ ส่วนภรรยาเองอาการหนักกว่าค่ะ คือมีไข้ ไอหนักทั้งคู่ไม่มีเชื้อลงปอด และก็ได้มีการลดโดสของยาลงแล้ว ในด้านลูกๆนั้นทราบผลแล้วค่ะ ก็คือน้องเอย่าลูกคนโตในวัยเก้าขวบ เชื้อลงที่ขั้วปอด น้องพีเจ ลูกคนกลางอายุหกขวบไม่มีเชื้อลงปอด และน้องเชอรีนลูกคนเล็กมีอาการเชื้อลงที่ขั้วปอด ไข้สูง ไอแห้ง เสียงแหบ ตอนนี้ได้รับการรักษาอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้ว ยังไงก็ขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยค่ะ